บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮ์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิศ็อลลีศอดรีวะยัสลิอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์เราขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้เรามีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์ในการที่จะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นดานนี้อยากที่จะนำเสนอกับพวกเรานั้นก็คืออิสลามเป็นมิตรกับสุขภาพ ซึ่ง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงกล่าวถึง การมีสุขภาพ ร่างกายของเราดังมีใจความว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ยาอัยยูฮันนาสกุลูมิมมาฟิลอัรฎิฮะลาลันตัยยิบันวะลาตัตตะบิอูคุตุวาติชชัยฏอนอินนะฮูละกุมอะดูวุมมุบีน ซึ่งอัลลอฮ์ทรงพระดำรัสว่า โอ้มนุษย์ทั้งหลาย จงบริโภคสิ่งที่ดีๆนะครับ ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้กับพวกเจ้า และอย่าได้เดินตามของชัยฏอนแต่จริงชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูแก่พวกเจ้า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะให้เรานั้นบริโภคในสิ่งที่ดีๆคำว่าในสิ่งที่ดีๆตรงนี้ก็คือสิ่งที่ เรากินเข้าไป สิ่งนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ฮาลาลเป็นสิ่งที่ดีสำหรับร่างกาย ซึ่งนั้นหมายความว่านอกจากสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ฮาลาลที่ร่างกายของเราจะ กินหรือดื่มเข้าไป สิ่งที่มาของ อาหารก็ดีหรือว่าเครื่องนุ่ม นุ่งห่มนะครับหรือสิ่งอำนวยประโยชน์ของเราก็ดีที่มาของสิ่งต่างๆต่างๆเหล่านี้ก็จะต้องเป็นสิ่งที่ฮาลาลด้วยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าหากว่าสิ่งที่เราได้มาไม่ถูกต้อง สิ่งที่เรากินเข้าไปดื่มเข้าไปสิ่งนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นจึงจะเห็นได้ว่า โรคของเรานั้นมักจะเข้าไปทางปากของเราซึ่งถ้าหากว่าเราไม่คำนึงสิ่งที่เรากินเข้าไปว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่อันตรายกับเราหรือไม่ซึ่งเราจะ รับรู้ว่า ในปัจจุบันนี้นะครับอาหารที่มีการเปื้อนเปื้อนสารพิษสารเคมีมีอยู่มากมาย ซึ่งนั่นหมายความว่าเราก็จะต้อง พยายามที่จะทำความสะอาดในอาหาร นั้นๆอย่าง เต็มความสามารถของเราตามหลักโภชนาการที่ถูกต้องนะครับไม่ใช่ว่าเรา อยากจะกินก็กินเข้าไปโดยที่ไม่ได้มีความ ให้ความสำคัญในเรื่องของการดูแลความสะอาดของสิ่งต่างๆที่เราจะกินเข้าไป ฉะนั้นเราจึงมาดูว่า สิ่งที่จะทำให้ร่างกายของเรานั้นได้รับความปลอดภัย หรือมีสุขภาพที่แข็งแรงให้มากที่สุดที่จะมากได้ใน การมีชีวิตของเรานั่นก็คือการที่เราปฏิบัติ ห้าอ อที่หนึ่งก็คืออาหาร อาหารที่เรากินเข้าไปทุกวันจะต้องตรวจสอบดูให้ดีว่าอาหารชิ้นนั้นเป็นอาหารที่มี สารเคมีหรือว่ามีสารพิษเจือปนอยู่ไหมถ้ามีมากนะครับเราก็จะต้องทำความสะอาดในสิ่งนั้นนะครับ หรือว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปนั้นเป็นสิ่งที่ต้องห้าม ในหลักการของอิสลามหรือไม่ อย่างเช่นว่า สัตว์บางชนิดที่เกิด เสียชีวิตโดยที่ไม่ได้เอ่ยนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นอกจากบรรดาปลาปูสิ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้หรือว่าอนุมัติแต่นอกเหนือจากนั้นที่ไม่ได้มีกล่าวนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือว่าเป็นสิ่งต้องห้ามในการที่เราจะไม่ไปรับประทาน สิ่งต่างๆเหล่านั้น นะ หรือแม้กระทั่งว่าอาหารที่เรากินเข้าไปนั้นมันทำให้เกิด ผลร่างกายของเรานั้นนะครับเป็นในทางที่ ให้สุขภาพของเรานะครับเสื่อมโทรมมากยิ่งขึ้นเราก็จะต้องงดเว้นจากการกินอาหารต่างๆเหล่านั้นประการที่สองก็คือ การออกกำลังกาย ถือว่าอิสลามให้ความสำคัญในเรื่องของการออกกำลังกายโดยจะเห็นได้ว่า อิสลามนั้นสอนให้เราเดินไปมัสยิดนะครับซึ่งการเดิน จะเห็นได้ว่าวงการสาธารณสุขให้การยอมรับว่าการเดินนั้นเป็นสิ่งที่จะส่งเสริมให้สุขภาพของเรานั้นนะครับสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายและก็พยายามขจัดสารพิษที่ออกจากร่างกายของเรานั้นได้เป็นอย่างดี แม้กระทั่งว่าในเรื่องของการละหมาด นะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าการละหมาดนั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยืนตรงนะครับการรุกัวก็ดีหรือการสุญูดก็ดีอิริยาบถต่างๆเหล่านี้มีผลที่จะทำให้ร่างกายของเราปรับความสมดุล ซึ่งเราจะเห็นได้เวลามีการสุญูดลงไปนะครับหน้าผากของเรานั้นไปแตะที่พื้นซึ่งจะทำให้การไหลเวียนของเลือดนั้นลงสู่สมองอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนั่นคือการออกกำลังกาย นะครับประการต่อมาก็ในเรื่องของด้านอารมณ์ซึ่งจะเห็นได้หลักการอิสลามนั้นพยายามที่จะ ห้ามในเรื่องของ ความโกรธนะครับ ตรงกันข้ามอิสลามใช้ให้เรานั้นให้มีการให้อภัยกันนะครับและอิสลามนั้นอย่าให้เราได้มีความ ทุกข์กังวลหรือมีความเครียดจนเกินเหตุเพราะถ้าหากว่าเราคิดว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ทรงกำหนดนะครับในเหตุการณ์ต่างๆนั้น ก็จะทำให้เรานั้นมีหัวใจที่มีความสงบนะครับด้วยกับการที่เรารำลึกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทำให้หัวใจของเรามีความสงบก็จะทำให้อารมณ์ของเรานั้นสามารถที่จะปรับความสมดุลอยู่ใน เกณฑ์ที่ดีซึ่งจะไม่ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายของเราแต่ถ้าหากว่าเรามีความเครียดมีความกังวลก็จะส่งผลที่จะทำให้ร่างกายของเรานั้นทรุดไปตาม ภาวะของโรคที่มีอยู่ในร่างกายเช่นเดียวกัน ประการต่อมาก็คือในส่วนของอากาศนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามลภาวะ มลภาวะที่มีอยู่บนท้องถนนจากท่อไอเสียที่ มี มากมายบนท้องถนนนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าโรงงานที่ปล่อยก๊าซพิษออกมานะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นผลที่จะทำให้ร่างกายของเรานั้น ขาดประสิทธิภาพในเรื่องของการปรับความสมดุลเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาโอกาสในการที่จะไป สูดอากาศที่บริสุทธิ์นะครับ ตามป่าภูเขาไร่นา ซึ่งจะเป็นบรรยากาศที่อากาศที่บริสุทธิ์ ประการที่ห้าก็คือในเรื่องของอนามัย ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าอนามัยก็คือการที่เรามีวินัยในการใช้ชีวิตของเรา เราเรามี อนามัยในการควบคุมในเรื่องของการกินอาหารซึ่งไม่กินให้มากจนเกินไป บางครั้งเราจะต้องทำให้ท้องของเรานี้ ว่างจากอาหาร คือไม่กินมากจนเกินไปหรือการมีวินัยในเรื่องของการทำความสะอาดร่างกายของเรานะครับก่อนกินอาหารเราก็มีการล้างมือนะครับ กินช้อนกลางนะหรือการที่เรา มีการ พบแพทย์ ตรวจร่างกายประจำปีก็ดีหรือแม้กระทั่งว่าเรามีวินัยในเรื่องของ การที่เรา นะครับจัดเวลาของเราอย่างมีระบบอย่างดีในชีวิตทั้งหมดนี้ก็ถือเป็นอนามัยใน ให้เกี่ยวกับสุขภาพของเราทั้งสิ้นนะครับนี่คือห้าอที่จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดี ฉะนั้นก็หวังว่าเราทุกคนพยายามที่จะปฏิบัติตนนะครับให้ร่างกายของเรามีความสมบูรณ์ปราศจากโรคซึ่งหากว่าเรามีสุขภาพดีเราก็จะเป็นผู้หนึ่งที่ ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่าง เข้มแข็งและก็อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนี่คือผลพวงของการที่เราพยายาม ให้เรารักษานะครับสุขภาพของเรานะครับ เพื่อที่เราจะเป็นผู้ที่ ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองก็ขอฝากเตือนตัวผมและก็พี่น้องวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์